ใหญ่ที่สุดเนาะของอาเซียนเลยท่านผู้ชมบ่แม่นว่าเพียงแต่ประเทศไทยเนาะถือว่าใหญ่ที่สุดของอาเซียนเลยท่านผู้ชม ถือว่ามื้อนี้ก็ โอกาสดีท่านผู้ชมเอากราบสบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวแม่นไส้มาฮอดที่สถานีกลางบางซื่อแหละท่านผู้ชม นี่ก็เป็นด้านหน้า ถือว่าโอ้ใหญ่ขนาดท่านผู้ชมมื้อนี้มาเห็นตัวจริงแหละมื้อนี้ โอ้โคตรใหญ่เลย ถือว่า ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแนะนำกันเข้ามาหลายท่านผู้ชมว่าอยากให้บ่าวแม่นไส้มาที่สถานีกลางบางซื่อเนาะ ถือว่าตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว เดี๋ยวบ่าวแม่นไส้สิ พาเบิ่งพาชมความยิ่งใหญ่ของสถานีแห่งนี้เนาะ ถือว่า หลายๆคน พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ ว่าสถานี รถไฟแห่งนี้ถือว่าเป็นสถานีที่ว่า ใหญ่ที่สุดเนาะของอาเซียนเลยท่านผู้ชมบ่แม่นว่าเพียงแต่ประเทศไทยเนาะถือว่าใหญ่ที่สุดของอาเซียนเลยท่านผู้ชม ถือว่ามื้อนี้ก็ โอกาสดีท่านผู้ชมบ่าวแม่นไส้ก็ขี่รถ ขี่รถไฟฟ้าเนาะ เอ็ม อาร์ ที มาท่านผู้ชมถือว่า ขี่จากสายสีเขียวแหละมาต่อที่สายสีน้ำเงินเนาะก็ถือว่าไปสายสีเขียวผิดเทื่อหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> ก็ถือว่าเสียเวลาไปอีกน้อยหนึ่งเติมเงินน้อยหนึ่งท่านผู้ชม ไปผิด บ่ได้เบิ่งแผนที่เนาะ ขึ้นรถเบื้อง ขึ้นรถผิดเบื้องนั่นแหละท่านผู้ชม ลงทิศลงทาง ก็เลยเฮ็ดให้ ขึ้นรถไปผิดแต่ใครแน่แต่ แค่แน่แต่ว่าเฮาหูโต้ท่านท่านผู้ชม <laughs> ก็เลยกลับลงมา ใหม่เนาะ มาขึ้นรถ ขึ้นมาขึ้นรถอีกเบื้องหนึ่งขึ้น เลยเฮ็ดให้เสียเวลาไปแน่ แต่ว่ามื้อนี้โอ้ดีใจหลายมื้อนี้ มาฮอดที่สถานีแห่งนี้ได้มา เบิ่งความยิ่งใหญ่หรือว่าเบิ่งความสวยงามของสถานีแห่งนี้ตัวจริงเนาะท่านผู้ชมถือว่าใหญ่อีหลีบ่แม่นไส้ก็ขึ้นมาจากด้านลุ่มของสถานีนี่ถือว่า เกือบว่า งงท่านผู้ชมขึ้นมา แต่เฮาก็มาด้านหน้าตอนนี้ เพื่อสิมาเบิ่งทางด้านหน้าเนาะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งทางด้านหน้าก่อน นี่ก็สิเป็น ด้านหน้าของสถานีท่านผู้ชม ก็สิมี มีรถไฟเนาะทางด้านหน้าก็สิเป็นรางรถไฟคือกัน ด้านหน้าก็สิมีตึกสูงๆเบื้องนี้ก็สิเป็นตึกของ นี่ก็สิเป็นตึกของบริษัท เอส ซี จี เนาะ เอส ซี จี เมืองทอง <laughs> อยู่ตาม เป็นผู้สนับสนุน ทีมฟุตบอลเนาะ เมืองทองยูไนเต็ดเนาะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นบรรยากาศทางด้านหน้าท่านผู้ชม ก็ถือว่าสิมีรถไฟเนาะ ถือว่ามีรถไฟ นี่ก็คือระบบการขนส่งเนาะ ถือว่าเพิ่นจะ มีการ เดินเข้าเมืองเนาะ ระบบการขนส่ง เดี๋ยวบ่าวแมนเดี๋ยวบ่าวแมนไส้สิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งความยิ่งใหญ่ของสถานีแห่งนี้ท่านผู้ชมถือว่าใหญ่หลาย ฮะ เอาแหละบ่าวแมนไส้จะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งด้านในของสถานีท่านผู้ชม ว่าตอนนี้ เพราะว่าตอนมาหันบ่าวแมนไส้ก็ลงอยู่ด้านในแล้วเนาะเพราะว่า เขาขึ้นจากไฟรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที เนาะท่านผู้ชม มาลงที่สถานีบางซื่อเนี่ยนี่แหละท่านผู้ชม ซึ่งว่า อยู่นี่ก็สิเป็นแบบคล้ายๆชานเมืองเนาะท่านผู้ชมในเขตนี้ คล้ายๆแบบคือชานเมือง แต่บ่แม่นชานเมืองเนาะ ที่ว่าทางด้านหน้าก็สิมีวิน มอเตอร์ไซค์มี มีรถแท็กซี่เนาะแล่นหลายอยู่นี่ ฝากทางเบื้องนั้นก็สิเป็นรถไฟท่านผู้ชม นี่ก็สิเป็น ทางเขาเนาะท่านผู้ชม เราจะเข้าทางด้านนั้นก็ได้ มันมีทางเขาหลายทางท่านผู้ชม ทางออกทางเขาหลายทาง อันนี้ก็ที่เราเห็นนี่ ด้านหน้านี่ก็สิเป็น บันไดเลื่อนเนาะ ลงไปสู่ชั้นใต้ดินท่านผู้ชม ลงไปสู่ชั้นใต้ดินบนสิเข้าไปสถานีโดยสารเนาะ ถือว่า ชั้นใต้ดินแห่งนี้นี่ เขาลงไปนี่ประมาณอยู่ หลายเมตรเติบท่านผู้ชมสองสามชั้นพู้นนะอยู่ทางลุ่มพู้นนะท่านผู้ชมเพื่อบ่แม่นไส้ขึ้นมาก็ถือว่าขึ้นจากบันไดเลื่อนเนาะ สองสามเถื่อเลย โอ้ใหญ่ขนาด จากด้านพื้นของนี่ขึ้นไปใส่หลังคานี่เนาะ ถ้าเราเฉลี่ยแบบตึกนี่น่าจะประมาณตึกหกชั้นเนาะ ถือว่าใหญ่หลาย เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านในนำกันท่านผู้ชม ถือว่าสถานีแห่งนี้บ่แม่นไซก็เคยแต่ reaction เนาะท่านผู้ชมแต่ก็ยังบ่ทัน พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ตัวจริงจักเทื่อมื้อนี้ก็ถือว่ามาฮอดแล้ว ถือว่าใหญ่อีหลีเนาะ แล้วก็เฮ็ดได้แบบสวยงามหลายทันสมัยหลาย คล้ายกับ สนามบินเลยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าทางท่านผู้ชม แต่บ่แม่นไส้บาดกลับก็ต้องได้ กลับทางเก่าคือเก่าท่านผู้ชมบ่แม่นไส้ก็ต้องออกจากสถานีออกจากบางซื่อ เพื่อไปต่อรถไฟสีเขียวอีกเนาะเพื่อไปต่อรถไฟฟ้าสีเขียวอีก เพื่อจะ เข้าไปที่ จุดที่เราอยู่ในเมืองเนาะก็คือเขต ที่ อนุสาวรีย์ท่านผู้ชม อนุสาวรีย์ไส้เนาะ โอ้ท่านผู้ชมใหญ่ขนาดเบิ่ง เบื้องนี้ก็ถือว่าเพิ่นกั้นไว้เนาะน่าจะยังมีการ บ่ทันเปิดบริการเนาะเบื้องนี้ หรือว่าเพิ่นแบ่งเป็นโซนก็บ่ฮู้ เพื่อเบื้องนั้นก็บ่อน บ่อนซื้อตั๋วเนาะเข้าไป ที่จะ เข้าไป ใช้บริการท่านผู้ชม ถือว่าใหญ่หลาย ถ้าผู้ใดที่บ่อยาก ใส่บันไดเลื่อนก็มีทุกๆบันไดเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ทางขึ้นท่านผู้ชม ใหญ่หลาย ใหญ่แล้วก็กว้างหลายท่านผู้ชมสำหรับสถานีแห่งนี้ ถือว่าถ้าไผมาที่ประเทศไทยเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเองเนาะผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ที่ว่ามาใช้บริการ รถไฟฟ้าท่านผู้ชม ก็คือ บ่ฮู้ก็ต้องได้ถามเพิ่นเนาะต้องได้ถาม เฮาบ่ต้องอายท่านผู้ชมอันใดที่เฮาบ่ฮู้เฮาเฮาต้องถามเพิ่นเลยเฮาอยากไปใช้วิธีซื้อบัตรซื้อตั๋วจังใดเฮาต้องถามเพิ่น ถือว่าเพิ่นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีท่านผู้ชมถือว่าเพิ่นบริการเป็นอย่างดีบ่ต้องอายว่าคิดว่า <laughs> เขาสิเว้าว่าเฮาบ้านนอกบ้านนอกเนาะ บ่ต้องอายท่านผู้ชม มาแล้วถามเพิ่นได้เลย เฮาจะไปจุดใดเฮาซื้อตั๋วบ่เป็นเฮาเดินทางบ่เป็นเนาะเพราะว่าการเข้ามากรุงเทพนี่ถ้าเฮา ขี่รถไฟฟ้าเป็นนี่ถือว่าขี่รถไฟเป็นนี่ถือว่าเฮาก็ประหยัดค่าเดินทางได้หลายแล้วก็ถือว่ามีใส่ไปเกินครึ่งเลยท่านผู้ชม และตอนนี้บ่าวแม่นไส้ก็สิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งด้านในนำกันและบ่าวแม่นไส้ก็สิถือโอกาส ขึ้นรถไฟกลับไปสู่ แห่งเก่า กลับไปสู่บ่อนที่เฮามาคืออีกท่านผู้ชม ถือว่าเฮามา ลงอยู่เขตนี้ แล้วเฮาก็สิกลับไปคืนเนาะ เนาะท่านผู้ชม บางซื่อรังสิตเนาะท่านผู้ชม ตัวใหญ่หลายสถานีแห่งนี้ก็ แต่บ่แม่นใส่ก็สิบ่ได้ขึ้นด้านเทิงเนาะมีแต่สิซื้อ ซื้อตั๋วแล้วก็สิไป ขึ้นรถเพื่อเปลี่ยนสายเนาะไปสายสีเขียวเพื่อสิเดินทางเข้าไปสู่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะบ่แม่นใส่สิไปถือไปผิดมื้อนี้ <laughs> ถือว่าเป็นการใส่บริการ ขาไปเนาะขาเข้าเมืองจาก บางซื่อครั้งทำอิฐเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน อ๋อตอนนี้เราก็ ไปถาม พนักงานเพิ่นแล้วเนาะ คือว่าเพิ่นแนะนำให้เรามา ทางด้านนี้ท่านผู้ชม ว่าไปซื้อตั๋ว ที่จะไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ ถือว่าใหญ่ขนาดท่านผู้ชม นี่ก็สิเป็นทางเข้าของ ของน้ำทรายเนาะ แต่ในช่วงนี้ก็ถือว่า เฮาย่างเข้ามานี่ก็ถือว่าคน โล่งๆเนี่ยเนาะ ถือว่าสถานีมันใหญ่ <laughs> สถานีมันใหญ่มันก็เลยเฮ็ดให้ เห็นคนห่างๆกันเนาะ ความจริงมันก็มีคนย่างตลอดเนาะ เนาะตอนนี้เราสิย่างไปบ่อนจำหน่ายตั๋ว ที่เราสิเข้าไป สู่อีกสถานี ไปต่อกับ ไปต่อรถไฟฟ้าสีเขียวเนาะท่านผู้ชม ไปต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียว เพื่อจะเข้าไปสู่ อนุสาวรีย์ชัยเนาะ โอ้โห มี robot ท่านผู้ชม มี robot เนาะ เพิ่นว่ายังอยู่ในช่วงทดสอบระบบเนาะ เพื่อตอนนี้เพิ่นกำลัง ยังทดสอบระบบอยู่ เดี๋ยวเราสิไปถามมันเนาะ บางซื่อรังสิต บางซื่อ ตริงซัน ตริงซันเนาะ
โปรดทราบ ผู้ใช้บริการท่านใดพบเห็นกุญแจรถยนต์โตโยต้า
เดี๋ยวเราสิไปถามเพิ่นเนาะ
เลขที่ประชาสัมพันธ์
ก่อนเรา สิไปลงอยู่จุดใดเนาะ อ่า เราก็สอบถามพนักงานเพิ่นแหละท่านผู้ชมที่ว่าเราต้องได้ลงมาซื้อตั๋ว อยู่ที่ด้านลุ่มเนาะนี่ก็สิเป็น ใต้ดินท่านผู้ชม เราสิลงมาใต้ดิน แล้วเราก็จะมาซื้อตั๋ว ไป ลงที่จตุจักรเนาะ ลงที่รังสิตแล้ว ลงที่จตุจักรท่านผู้ชม แล้วก็สิย่างเข้าไป สถานีรังสิตเนาะ ขึ้นไป ไปเปลี่ยน เพื่อ เพื่อเพื่อไปเปลี่ยน รถเป็นรถไฟสายสีเขียวเนาะท่านผู้ชม เฮาก็มาทางเก่าเลยเนาะบ่อนที่เฮาขึ้นท่านผู้ชม ตอนบ่าวแมนไช ออกจาก ออกจากในเมืองเขาออกมาก็ถือว่ามาทางนี้เนาะท่านผู้ชมเฮาก็กลับลงไปทางเก่าท่านผู้ชม แล้วก็ไปซื้อตั๋วเนาะ ถือว่าใหญ่ขนาดท่านผู้ชม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ Your attention please, for your safety when using the escalator, please hold the handrail. Thank you.
แต่ขากลับเฮาก็สิ พาทุกคน เที่ยวชมเนาะ อีก หนึ่ง สถานีสองสถานีเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศใน แต่ละเขตเนาะท่านผู้ชม เราต้องไปลงที่ สถานีสวนจตุจักรเนาะ ตามที่เพิ่นบอกเนาะ ไปลงที่สวนจตุจักรซื้อได้ที่นี่ใช่ไหมครับ
นี่ลงบันไดเลื่อนไปเลย
ลงไปบันไดเลื่อน อ๋อ
มีตั๋วเนี่ยมีตั๋วยังคะ
ยังครับ ต้องต้องต้องซื้ออยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ อ๋อ ขอบคุณครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันได
ลงสวนจตุจักรครับ สิบเก้าบาท ครบเนาะ ได้แล้วท่านผู้ชม ว่าสิบเก้าบาทเนาะ เราก็สิใส่เหรียญนี่แปะท่านผู้ชม แปะทางออกเนาะ แตะแล้วก็เฮาก็ลงไปด้านลุ่มเนาะ เพื่อไปถารถไฟ แต่ แต่อย่าลืมเนาะท่านผู้ชม ต้องเบิ่งสัญลักษณ์ของ ของเบื้องของรถที่ไปเนาะท่านผู้ชมว่าไปเบื้องใดท่านผู้ชม ซึ่งว่าระบบของเพิ่นที่ อธิบายเกี่ยวกับ รถไฟนี่ถือว่าละเอียดหลายเนาะ เพื่อเพิ่นเฮ็ดบ่ให้ ผู้โดยสารนี่สับสนนี่ ถือว่าเพิ่นเฮ็ดให้ละเอียดหลาย นี่เนาะ คือตามที่เพิ่น เฮ็ดนี่เนาะ คือเพิ่นสิใส่ลูกศรให้เราเบิ่งเลยว่ารถจะออกจากจุดใดเนาะ ที่เราขึ้นนี้ ก็บ่าวและบ่าวแมนไชก็สิอ่านเบิ่งเนาะว่ามีสวนจตุจักรบ่ เพื่อไปต่อรถสายสีเขียวเนาะ สวนจตุจักร อ๋อมีมีมีต่อสายสีเขียวเนาะ มีสวนจตุจักรท่านผู้ชม เราก็สิไปลงสวนจตุจักรสิบเก้าบาทแล้วก็ไปลงที่สถานีนั้นแล้วก็ไปต่อขึ้นอยู่รถอยู่หั้นเนาะ เดี๋ยวรถมาท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิไปขึ้นบ่อนกลางๆเนาะ นี่คือชั้นใต้ดินเนาะ
และสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับ
เดี๋ยวเราท่ารถมานำกันท่านผู้ชม
การพาเบิ่งพาชม
ค่อยขึ้นเนาะ
สถานีรถไฟบางซื่อเนาะ แล้วก็วิธีการขี่รถไฟฟ้าอยู่ที่บางซื่อท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจและก็สบายดี